วิธีการเกี่ยวข้าวที่ถูกวิธีนะครับ เราเกี่ยวข้าวมานี่ครับ เราเฮ็ดมาหลายธงแล้วครับนี่ธงที่เหลือ ประมาณจะ50กว่าไร่นี่นะครับ ที่เรารับงานไว้นะครับกับรถคันนี้ครับผมอิเซกินะครับ80พัทนะครับผม ตัวนี้นะครับบรรจุได้นะครับ ตัน7นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวรถนะครับอยู่3 ตัน 3นะครับ เฉพาะบรรจุในถังนะครับอยู่ที่ตัน7นะครับ ตัวนี้นี่ ทางศูนย์เพิ่นอัปเดตมาใหม่นะครับ80พัทนะครับ รุ่น80แรงนะครับ80แรงมีเทอร์โบพร้อมนะครับตัวนี้ครับ เป็นเกียว โอเคเลยครับเป็นเกียว แป๊บเดียวครับ รถเกียวคันนี้ครับเมืองการแล่นนะครับ ว่า คือว่าอะไรครับเป็นชำนาญในการกับรถเกียวนะครับ แป๊บเดียวครับให้นี่นะครับ